วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานวันเกษตรเกาะจันทร์นะครับ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ 22 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ ภายในงานก็จะมีนะครับต้นไม้นานาชนิดนะครับ เพื่อนๆอยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์นะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับผมจะพาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ต้นไม้ขายเยอะมากนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับ เพื่อนๆที่เห็นอยู่เป็นมะยมแดงนะครับ นี่อันนี้เป็นมะม่วงนะครับ ก็คือปลูก1ปีได้กินนะครับมะม่วงเบาใต้นะครับ ผมนี่นะครับ ขนาดต้นขนาดนี้ก็มีลูกแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ภายในงานนี่ก็มีกิจกรรมของเล่นมากมายนะครับ นี่ก็อันนี้ก็มากับครอบครัวพาลูกมา ล้วงลูกโป่งนะครับ ผม นี่ครับนี่ก็ทำการล้วงนะครับ แล้วก็ มาดูรางวัลนะครับ ผมนี่ครับก็จะมีป้ายรางวัลบอกว่าเราได้อันไหน อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้สักรางวัลนะครับ ก็จะทำการ ล้วงรอบที่2นะครับ ผมนี่ก็ทำการล้วงไปอีกนะครับ ผม นี่นะครับ ผม ก็จะมีราคาบอกนะครับ เราจะใช้ล้วงกี่ลูกนะครับ ผม ก็ลูกๆอยากได้ตุ๊กตานะครับ ผม ก็ทำการล้วงอีกนี่ครับ พอไม่ได้รางวัลนะครับ มานี่มาตักไข่กันต่อนะครับ ตักไข่ดูที่จะได้อะไรนะครับ ผมเพื่อนๆก็จะมีของเยอะนะครับ อันนี้ก็จะได้รางวัลอยู่นะครับ ผมก็จะมีรางวัลใหญ่นะครับ จักรยานไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็มาให้ ครับผม ก็จะได้อันนี้ได้ แปรงสีฟันนะครับ ผม แปรงสีฟัน ก็ได้ของนะครับ ผม นี่ครับได้คนละชิ้น ระหว่างที่เดินเมื่อยแล้วนะครับ เพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอร้านยำแหนมนะครับ ผมนี่กินสดๆแบบหน้าร้านเลยนะครับ ผม ก็จานละ50 บาทนะครับ เพื่อนๆอร่อยมากนะครับ เพื่อนๆดู นี่ครับกินอยู่หน้าร้านเลยนะครับ ผมก็อยู่ที่งานเกาะจันทร์นะครับ ผมเกษตรเกาะจันทร์ชลบุรีนะครับ ผมใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวกันนะครับ งานมีถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ 2566 นะครับ ผมเพื่อนๆเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับผม